อันนี้ก็จะเป็นอีซูซุเดก้า27เหมือนกัน โอ้ยควัน สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับวันนี้พามาชมกับหน้างานรถพ่วงหน่อยครับมาชมการทำงานของรถพ่วงกันสักหน่อย Isuzu FXZ 270หรือว่าเดก้า27นั่นเองครับ กระบะ3 มิตรแม่ลูกเลย อันนี้ก็เตรียมเทตัวลูกก่อนนะครับ สำหรับพ่วงแรก รอบนี้ก็จะมีเข้ามา3ชุดเหมือนเดิม คลิปแรกที่ลงไปก็จะเป็นชุดฮีโน่นะครับ ฮีโน่ล้วนเลย อันนี้ก็จะยืนเทบนแผ่นเหล็ก รับโดยโกเบโก้ SK 200 Gen 10นะครับรุ่น 10 ใหม่ๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง J05E ฮีโน่155 แรงม้าครับ พลัง27เกียร์ ZF ครับตัวนี้ อ๋อ โอ้โห เครื่องตัวนี้ก็จะเป็น 6SD1 CC ก็จะไล่ๆกับ 6UZ เลยครับ แต่ว่าตัววาล์วเนี่ย วาล์วฝาสูบอะ ตัวนี้ 6SD เนี่ยก็จะ2วาล์วต่อสูบแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น 6UZ ก็จะเป็น4วาล์วต่อสูบ ถ้าสเปคญี่ปุ่นน่ะ แรงม้าก็สูงสุดเลยนะที่เห็นนะประมาณ340เลยครับ นะแต่ว่าบ้านเราเนี่ยสุดแค่ประมาณ320แรงม้า โอ้โห แรงๆเลยครับ27จริงนะ แต่ว่า น่าจะตกติดปั๊มแล้วแหละตรงนี้ คลิปนี้ก็รวมมิตร27เลยนะ อ่ะต่อมาคันนี้ครับสายโหดเลย <laughs> สายโหดจริงคันนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีซูซุเดก้า27เหมือนกัน เดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่าเครื่องอะไรกันแน่ นี่สายโหดเลยครับดูการตกแต่งโอ้โหโหดจริงนะ ป่าแกแน่นอนมาก ฟังเสียงฟังเสียง เฮ้ย2 คันหน้าครับ แม่12ลูก3 คัน24 ล้อนะ โอ้โห อันนี้มีกระบอกช่วยเลี้ยวด้วยคัน2โอ้โหนี่ครับ คันนี้คือพลังแดวู อ๋อไม่ได้ไม่ตรงไม่ตรง ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ ยาง295นะครับ ไม่ตรงครับไม่ตรง ตั้ง นี่ครับก็คอยพับเข้าขวาอย่างนี้นะ ไป โยกจนกว่าจะ หาช่องเข้าได้ลงตัว ตั้งรับใหม่เลยครับ ขอบกระบะก็แปลกนะ วิ่งมาตั้งไกลแต่ดินไม่ยอมหลุด รถไปขยับมั้งเลยไง แสดงว่าดินมันนิ่มนะดินมันถึงแบบไม่ร่วงหล่น เป็นกระบะมีเนียมหมดเลยครับฝาท้ายปีเนียมแผงข้างมีเนียม โอ้ยฟรีฟรีฟรี โอ้โหดินลื่นครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหฟรีฟรีฟรี นี่ครับ นี่ต้องบอกว่า คันนี้เป็นเครื่องแดวูนะครับแต่ว่า ไอตัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ ZF เป็นเกียร์เดิมที่ติดกับ 6SD เครื่องเดิม27เปล่าว่าคันนี้เนี่ย อดีตเคยผ่าน P11C มาก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาก็ยก เป็นไดวูใส่ประมาณนั้นนะฮะก็ ใช้มา10 กว่าปีแล้วครับ ไดวูก็จะเป็นเครื่องเกาหลีนะเป็นเครื่องเกาหลี ทรงเซิงหัวดำกระบะ สีโฮวามิเนียมอ้าว ต่อมาครับคันนี้ ต้องบอกว่าหล่อจัดเลย หล่อเพราะ เลี่ยมๆอ่ะ ในไทยของชุบนี่ก็เล็กๆน้อยๆครับ มาดูกัน คันนี้สติ๊กเกอร์320นะครับ สติ๊กเกอร์320เครื่องไอเสียซ้ายนะฮะอันนี้ ดูแล้วน่าใช่จริงแหละน่าจะเป็น320จริงๆครับ เพราะว่า320นี่ปกติไอตัว ท่ออากาศอ่ะมันจะเข้าด้านหน้าใช่ไหม แล้วก็ ไอเสียก็จะปล่อยออกด้านหลังแต่ว่าถ้าเกิดว่า27อ่ะไอเสียก็จะปล่อยด้านหน้าท่ออากาศอยู่ข้างหลัง กระบะทรงสวยมากนะ อันนี้ลูกพงไพบูลย์ครับ ลูกบุญธรรม อู่พงไพบูลย์บ้านโป่ง ใจขาด โอ้ยฟัน โอ้โห นี่นะครับรถดิน ต้องเปิดน้ำมันช่วยรับต้นหน่อย เรียกแรงบิด จังหวะนี้ มาไม่สำคัญเน้นท้องเดียว เฟืองเร็วเปล่าเนาะคันนี้ น่าจะเฟืองเร็วหรือเปล่าใช่ไหม มองถอยหนักๆอยู่ครับ ก็ต้องดูว่าของเท่าไหร่นะแล้วก็รอบเฟืองอัตราทดเท่าไหร่ประมาณนั้น6UZ เวลาไล่โครงซิ่งเสียงคล้ายนี่เลยครับ คล้าย 6SD เลย สภาพดีทุกวันนี้ราคา36หูตูบ แทบจะไม่สู้เลยนะ ราคาพวก3227อ่ะเป็นรถที่ นิยมครับนิยมกันมากเลย เครื่องประมาณ 9.8 ลิตรนะชนกับเกียร์ ZF ประมาณเนี้ยครับแล้วก็ เนี่ยครับ รุ่นนี้ เครื่อง2พวก27หรือว่า3 2รู้สึกว่าเป็น27นะ มันจะเป็นรุ่นมันจะมีรุ่นหนึ่งครับที่ว่ามันจะเป็นรุ่นเพลาเดียว รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นFXM นะ FXM มันจะเป็น10ล้อเพลาเดียวนะครับเครื่อง27เกียร์ ZF นะประมาณนั้น มันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งก็ มีน้อยมากเลยที่ว่า ยังไงที่มีออกมามันน้อยมากเลย โอ้ต่อลูกนายกเลยเว้ย อ้าว เดินหน้าไป จัดเกียร์อยู่ ไล่โข่งมาแล้วเนี่ยอันนี้เปลี่ยนโข่งแล้วเนี่ย แต่ว่าไม่รู้โบอะไร รู้สึกว่าถ้าเป็น3 2เดิมอ่ะมันรู้สึกว่ามันจะเป็น TF08 เนาะถ้าเป็นเดิมๆมาเลยจะเป็นโบ TF เพราะ TF เนี่ยคือมันจะแบบได้รอบต้นๆอ่ะบูทมาไวประมาณนั้นเรียกบูทได้ไว สวยมากคันนี้ ลายแบบเดิมเลย เนี่ยครับ เนวดายมากรุ่นนี้ ต่อมาก็เทแม่ครับ ตรงนี้ก็จะมีซานี่ SY 215C รับนะครับ เทลงหลุม เนินเลยครับคุณโคนเลยตรงนี้ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบกันไปครับสำหรับหน้างานนี้ นะฮะโอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ